เข้าใจง่าย อัดแน่นด้วยเนื้อหา สาระเต็ม ด้วยคัมภีร์พิชิตสอบท้องถิ่นภาคกครบทุกวิชา ที่รวบรวมเนื้อหาใช้สอบท้องถิ่นครบทุกวิชา อย่างภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ความสามารถในการศึกษาวิเคราะห์และสรุปเหตุผล และความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการไว้ในเล่มเดียว เขียนโดย ดร.ภัครดา แสนสุขสม ติวเตอร์คนเก่ง แห่งเพจติวสอบราชการ by BSS Tutor อัดแน่นด้วยเนื้อหาและสาระที่สำคัญ ตรงประเด็นในการสอบ แนวข้อสอบที่มักจะออก พร้อมด้วยเทคนิคที่นำไปใช้ในห้องสอบได้จริง มีวิธีเฉลยการคำนวณ ให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจ อีกทั้งสามารถเรียนรู้ได้ผ่านตัวอย่างวิดีโอ จากใน QR Code ภายในเล่ม สอบท้องถิ่นภาคกนี้ เตรียมความพร้อมแบบอัดแน่นครบทุกวิชา ไปกับคัมภีร์พิชิตสอบท้องถิ่นภาคกครบทุกวิชา